สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ มีท่านใดได้ดูจีบให้วุ่นลงทุนด้วยรักกันบ้างคะก็ในช่วงตอนที่ 28-29 นะคะก็เป็นช่วงที่นางเอกกับพระเอกของพวกเราอยู่ในช่วงที่จะต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ นางเอกของพวกเรานั้นอยากจะไปต่อค่ะ แต่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นตอนนี้เขาก็บล็อกทุกทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น WeChat อีเมลอะไรติดต่อมาก็ไม่ตอบกลับ ไม่มีการแบบว่าส่งสัญญาณว่าจะยังไงเลยนะคะ เจิงซูอี้ของพวกเราก็อยู่ในช่วงความเศร้า ส่วนพระเอกของพวกเราก็อยู่ในช่วงความซึมค่ะ พอมาถึงตอน 29 นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้พบกันนะคะ ในงานเลี้ยงงานหนึ่งนั่นเองค่ะ นางเอกของเราก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีตัวละครอี้หยางนะคะ แหมก็มาจีบอย่างจริงจังสุดๆเลยนะคะ จีบเจิงซูอี้ค่ะ แต่ก็เห็นว่าเจิงซูอี้นั้นก็ไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะ ก็แค่เป็นเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นเองล่ะค่ะพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ เขาคงรู้ตัวว่าเขานั้นหล่อมากค่ะ เพราะฉะนั้นเขามักจะยุ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็การสื่อสารทางโทรศัพท์แหมเป็นผู้ชายที่บล็อกเก่งมากๆเลยนะคะ ก็มีการแบนไอ้นางเอกของพวกเราในแชทด้วยใน WeChat อะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเจอแบบนางเอกนะคะ ไปเจอผู้ชายแบบซือเหยียนอย่างเงี้ยก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนนางเอกนั่นแหละค่ะ ก็น่าจะหยุดก่อนเนาะ <laughs> หยุดก่อนแล้วกัน เพราะว่าในความสัมพันธ์มันก็เหนื่อยนะคะ ถ้าเราจะต้องเป็นผู้ที่คอยตามแล้วก็รู้สึกว่าเขาคงไม่สนใจเราหรอกนะคะ มีการบล็อกเราด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจิงซูอี้ของพวกเรานะคะ ก็ตกหลุมรักพระเอกเข้าไปจริงๆแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ว่ารักจริงๆนะ ก็อยากจะพิสูจน์นะคะ ตัวเองให้กับทางด้านของซูเหยียนนั้นได้รู้อะค่ะว่าเนี่ยความรู้สึกที่เกิดขึ้นของเธอนะคะ ที่ชอบเขารักเขาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงนะ แต่ตอนนี้นางเอกของพวกเรายังไม่มีโอกาสนั้นนะคะ ส่วนพระเอกของพวกเรานะคะ ด้วยความช่วยเหลือนะคะ เป็นคำแนะนำแล้วกันจากผู้ที่เป็นหลานสาวนะคะ ฉินซิวเย่นั่นเองค่ะ ก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้นะนั้นเล็กในความสัมพันธ์เนี่ยมันหมายความว่ามีคนสองคนนะ แต่ว่าจะมาปล่อยให้คนหนึ่งคนรู้สึกเหนื่อยอยู่คนเดียวกับการที่จะต้องวิ่งเข้ามานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้นะ จริงๆแล้วผู้ชายอ่ะจะต้องเป็นฝ่ายที่ action อ่ะมี action มากๆหน่อยเนาะในการที่จะแสดงให้เห็นว่าก็อยากจะไปต่อเช่นเดียวกันนะคะ ณจุดนี้ก็เลยทำให้นะคะ ตัวของซือเหยียนที่ได้ฟัง หลานสาวแนะนำมาแบบนี้ก็เลยเกิดความเรียกได้ว่าอยากจะเผชิญหน้าอยากจะเจอเจิงซูอี้นะคะเพราะเขาก็รู้ตัวเองว่าเขานั้นรักเจิงซูอี้มากๆค่ะแต่วิธีการให้โอกาสของพระเอกเนี่ยมันก็ยากที่จะเข้าใจได้เนาะเพราะว่ายังไงล่ะอย่างเจิงซูอี้เนี่ยอยู่ในวัยทำงานนะเพื่อนๆอย่างพวกเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราเอาตัวเข้าไปเป็นเจิงซูอี้เนี่ยพวกเราทำงานเรามีความตั้งใจมากๆเลยทำงานก็อยากเป็น professional เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานนะคะส่วนพระเอกนั้นเขาก็ยุ่งเขาก็ทำงานเนาะแต่เวลาที่เขาเปิดแบบว่าสามารถจะ contact เขามาได้อะไรแบบเนี้ยนางเอกของพวกเรานะคะก็มีความรู้สึกว่าจะไปติดต่อเขาเรื่องอะไรดีล่ะมันก็ต้องอ้างเรื่องงานมันก็ต้องพูดถึงเรื่องงานใช่ไหมคะนางเอกของพวกเราทำคอลัมน์เกี่ยวกับวินซางอยู่ก็เลยพูดถึงโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะส่วนพระเอกของพวกเราก็งอนไปสิคะประมาณว่าทำไมไม่มาเข้าใจความรู้สึกของเขาแบบความเป็นซือเหยียนเป็นตัวของเขาอะไรแบบเนี้ยไม่เอาเรื่องงานขึ้นมาพูดเพื่อที่จะมาเจอเขาได้ไหมนะคะเพราะว่าพระเอกของพวกเราก็มีปมอยู่ก็คิดว่านางเอกนั้นจะแบบว่าเข้าหาเขาก็เพราะเรื่องงานเรื่องความเจริญก้าวหน้าของโปรเจกต์ต่างๆของตัวของเจิงซูอี้เองอะไรแบบนี้ค่ะซึ่ง มันก็คือเข้าใจไม่ตรงกันแล้วคู่นี้ไม่พูดกันน่ะไม่เปิดปากคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะส่วนทางด้านของเจิงซูอี้นะตอนนี้เราก็รู้แล้วล่ะว่านางเอกของพวกเรารักซือเหยียนมากๆนะคะก็รักมากจนเกินไปจนเธอนั้นรู้สึกละอายใจแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอนั้นได้ทำไปนั่นแหละค่ะแล้วก็ยังรู้สึกอีกด้วยนะคะว่าสิ่งที่เธอทำไปนั้นมันเป็นความไม่ยุติธรรมนะคะอยุติธรรมต่อซือเหยียนนั่นเองคนที่ทำร้ายเขานั้นก็คือเธอนะคะซึ่งเธอก็เข้าใจณจุดนี้ค่ะแต่ว่าเจิงซูอี้นั้นก็ยังไม่สามารถจะยอมรับผลลัพธ์แบบนี้ได้นะคะซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เจิงซูอี้ก็มีความลังเลแล้วก็ความไม่กล้านะคะเพราะว่าก็ซือเหยียนเป็นผู้บริหารไงแล้วถ้าเราจะไปตามตื้อเขาอยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่เขาทำกลับมาแสดงให้เห็นอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือพระเอกของพวกเรามีความเย็นชานะคะทั้งที่ใจก็อ่อนๆไปแล้วนะคะรอผู้หญิงมางอเช่นเดียวกันแต่เขาก็ทำสีหน้าเย็นชาแล้วก็การกระทำครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ได้สื่อความหมายว่าเขานั้นอยากจะไปต่อเลยนะคะณจุดนี้ก็เห็นใจเจิงซูอี้นางเอกของพวกเราเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังแหมส่งข้อความไปก็ขึ้นข้อความว่าทางโน้นก็คือแบบรับไม่รับข้อความปฏิเสธที่จะรับข้อความนั่นก็หมายความว่าเขานั้นบล็อก WeChat ของเธอไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเจิงซูอี้ก็ถึงกับแบบถอดใจเลยนะคะมีความเศร้าทั้งวันน่ะขนาด นั่งทำงานอยู่หน้าตาก็ยังเศร้านะคะ ดังนั้นแล้วเจิงซูอี้ของพวกเราก็เลยเหมือนกับหยุดอยู่กับที่ก่อนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อได้ค่ะ ส่วนในทางกลับกันนะคะ อี้หยางนั้นโอ้โหชอบเจิงซูอี้ของพวกเรามาโดยตลอดเลยนะคะ พอรู้ว่าซือเหยียนแล้วก็เจิงซูอี้นั้นมีความขัดแย้งกันเนี่ย เขาก็ยิ่งเข้ามาในจุดเนี้ยช่วงเนี้ยบ่อยมากเลยค่ะ ทำทุกอย่างนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้นะคะ เอาตัวเองเข้ามาใกล้ชิด แล้วก็เอาใจเจิงซูอี้สุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งดอกไม้ การส่งอาหารนะคะ การส่งเหมือนอะไรนะ อุปกรณ์ต่างๆมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนางเอกของพวกเรานะคะ ซึ่งอี้หยางนี่เขาก็ไม่ได้มีอะไรที่ด้อยกว่าซือเหยียนนะ เพียงแต่ว่าคนไม่ใช่ก็คือคนไม่ใช่นะคะ เขามาทีหลังแล้วก็ใจของเจิงซูอี้นั้นก็คือรักซือเหยียนไปแล้วนะคะ ซึ่งเจิงซูอี้ก็ไม่ได้กักอะไรนะคะ ก็พูดกับอี้หยางไปตามตรงเลยนะคะ ประมาณว่าคบได้นะ แต่เป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะ เพราะว่านางนั้นนะคะ ก็คือเธอนั้นมีคนที่เธอรักอยู่แล้วอะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอี้หยางนะคะ ก็ยังคงไม่ละความพยายาม ก็ยังคงให้ความสนใจไปที่เจิงซูอี้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะ แต่เขานั้นก็รู้สึกได้ว่าเจิงซูอี้นั้นก็ไม่ได้นะคะ ที่จะแบบมาใส่ใจเขาเกินไปอ่ะในเรื่องของความรักที่เขามีให้เจิงซูอี้อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ เจิงซูอี้นั้นยอมที่จะจมอยู่กับวังวนของความเศร้าแห่งการเลิกลานะคะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าเธอนั้นไม่สามารถจะเอาตัวเองออกมาได้จากจุดนั้นที่เธออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะได้ไปทานข้าวแล้วก็ไปอยู่ไปใช้เวลากับอี้หยางบ้างในบางครั้งเนี่ยถึงก็เป็นเรื่องงานด้วยนะคะ อี้หยางก็มักจะอ้างเรื่องงานเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในใจของเจิงซูอี้นั้นก็ยังคงอดที่จะคิดถึงซือเหยียนพระเอกของพวกเราไม่ได้นะคะ ทีนี้ไอ้ฉากงานเลี้ยงมันก็มีความน่ารักนะคะ เพราะว่าณฉากนี้ก็คือทางด้านพระเอกก็เหมือนกับว่าขอแค่ให้ได้เจอเจิงซูอี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปพูดคุยด้วยนะคะเผชิญหน้ากันค่ะ แต่ทีนี้ในงานนี้นะคะ มันก็กลายเป็นว่าเจิงซูอี้ของพวกเรานั้นไปพร้อมกับอี้หยางส่วนทางด้านพระเอกนั้นนะคะแหมแฟนเก่าค่ะ แฟนเก่านั้นมางานนี้ด้วยก็เข้ามาทักทายซือเหยียนนะคะ แล้วก็ที่พีคไปกว่านั้นก็คือแฟนเก่าคนนี้ค่ะ ก็เป็นถึงดาราซีรีส์แล้วก็เป็นดาราภาพยนตร์นะคะ ก็มาพูดกับซือเหยียนว่าเรากลับมาได้ไหมเรากลับมาคบกันเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคำตอบของทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอี้หยางถามเจิงซูอี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่านะคะของซือเหยียนถามซือเหยียนเนี่ยคำตอบนะคะของพระเอกนางเอกเราก็คือไม่ได้หรอกเพราะว่าพวกเขานั้นมีคนที่อยู่ในใจของพวกเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะความสัมพันธ์ก็คือมันต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้คนดูอย่างพวกเรารู้สึกหายอึดอัดไปนิดหนึ่งนะคะ อย่างน้อยก็คือพระเอกนางเอกก็ไม่ได้ไปมีความเขาเรียกว่าให้ความหวังอะไรกับไอ้ คนที่จะมาเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะพวกเขาก็ยังคงคิดถึงกันอยู่อะค่ะเอาง่ายๆนะคะทีนี้นางเอกของพวกเราพอเห็นว่าซือเหยียนนั้นคุยกับแฟนเก่าที่ก็สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงขนาดนั้นนะคะนางก็ถึงกับเฟลไปเลยค่ะรู้สึกเศร้ามากๆเลยนะคะก็เดินไปออกไปคืออย่างตอนแรกยังไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่ว่าอี้หยางเห็นว่าสภาพของเจิงซูอี้ที่จ้องมองแต่ซือเหยียนกับแฟนเก่าของเขาคุยกันอยู่นะคะก็ทำให้อี้หยางนั้นก็ต้องดึงเจิงซูอี้ออกไปข้างนอกไปเราไปข้างนอกกันเถอะจากนั้นพวกเขาก็ดื่มกันนะคะดื่มแอลกอฮอล์ค่ะแล้วก็เมาเนาะแล้วเราก็จะเห็นว่าฉากต่อมาคืออี้หยางนะคะเขาเป็นถึงระดับผู้บริหารเนาะแต่เขาขึ้นไปลอยอยู่บนต้นไม้แล้วอีฉากนี้ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจที่มาที่ไปสักเท่าไหร่แต่ก็เข้าใจว่าโอเคเจิงซูอี้อาจจะมีความเอาแต่ใจตัวเองในช่วงที่เมาประมาณว่าอยากจะขึ้นไปนั่งบนต้นไม้กันนะคะนี่คิดให้เนาะคิดแทนนะคะก็ทำให้อี้หยางนั้นจะต้องรีบขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะไปหาที่เหมาะๆแล้วก็จะได้ดึงตัวนะคะของเจิงซูอี้ขึ้นไปนั่งบนต้นไม้ด้วยกันได้อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าฉากนี้พอตัดมาถึงก็คืออี้หยางอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรียกเจิงซูอี้มาสิมาสิซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าระดับบริหารนะคะท่านผู้บริหารอย่างอี้หยางจะแบบว่าปีนขึ้นไปบนต้นไม้ก่อนทำไมถ้าไม่มีคำพูดจากนางเอกของพวกเราก่อนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะจุดนั้นก็คือไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าอี้หยางก็ได้บัตรพระรองไปอยู่แล้วนะจ๊ะน่ารักก็อยู่ฝ่ายพระรองนะจ๊ะพระเอกของพวกเรามาก็เป็นกังวลว่าเจิงซูอี้นั้นจะเกิดอันตรายแล้วก็อยากจะแบบว่ามาดูแลด้วยเอาง่ายๆนะคะแต่เห็นนางนั้นก็เมาไปแล้วค่ะก็มีการปลอบนะคะเพราะว่านางเอกบอกว่าอ๋ออยากให้ฉันลงเหรออยากให้ฉันลงก็ต้องงอฉันสิอะไรอย่างนี้นะคะไปลู่แสดงได้น่ารักมากๆเลยละค่ะแล้วก็พอลงมานะคะแหมก็กอดเลยนะคะกอดแล้วก็เธอถอดรองเท้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพระเอกของพวกเราก็ต้องอุ้มแหละแต่ถ้าอุ้มก็คือแหมแบกขึ้นบ่านะคะแล้วก็เดินไป โอ้โหค่ะเป็นการเหมือนอารมณ์แบบแบกแฟนสาวขี้เมากลับบ้านนะคะมาเก็บค่ะมาเก็บงานนะคะเอาไปด้วยฉากในรถก็เป็นฉากอะไรที่อีกนะคะแหมมันก็รู้สึกว่าเมาแล้วนางเอกพูดไปซื่อเหยียนซื่อเหยียนนะคะก็เป็นไปได้เนาะคนเราเมามันก็ต้อง พูดในสิ่งที่มันอยู่ติดค้างอยู่ในใจออกมาใช่ไหมคะในส่วนลึกของหัวใจเนาะก็ซื่อเหยียนซื่อเหยียนฉันคิดถึงคุณจังเลยนะคะไปลู่น่ารักเข้าไปอีกนะคะทีนี้พระเอกของพวกเราก็พานางเอกเนี่ยไปส่งที่บ้านค่ะจุดที่มันพีคก็คือว่านะคะ <laughs> นางเอกของพวกเราพอเช้าขึ้นมาเนี่ยจำไม่ได้ค่ะเพื่อนๆว่าใครมาส่งเธอที่บ้านนะคะแล้วก็ยังคงภาพสุดท้ายที่เธอจำได้ก็คือเธอนั้นน่ะคือดื่มเหล้าอยู่กับอี้หยางนั่นเองเพราะฉะนั้นเธอก็เลยเดาไปว่าน่าจะเป็นอี้หยางหรือเปล่านะ ที่มาส่งเธอนะคะแต่ว่าสัญชาตญาณบางอย่างนะคะที่เคยได้ใกล้ชิดกับซือเหยียนมาก่อนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าไอ้กลิ่นนะคะกลิ่นที่เธอได้กลิ่นมาเนี่ยมันเป็นกลิ่นของซือเหยียนเธอจำได้เพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่ไม่มั่นใจแบบนี้นะคะก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะให้ติดต่อไปถามพระเอกอย่างนั้นเหรอโอ้โหเจิงซูอี้พยายามจะติดต่อพระเอกไปหลายครั้งแต่ว่าเขาบล็อกเธอนะคะเพราะฉะนั้นด้วยความสิ้นหวังแล้วก็ไม่ส่งไปดีกว่าเขาก็คงเย็นชาเดี๋ยวเขาจะหัวเราะเยาะเธอเปล่าๆเพราะฉะนั้นเจิงซูอี้ก็เลยไม่ได้ส่งข้อความไปขอบคุณค่ะส่วนอีตาผู้ชายของพวกเรานะคะพระเอกค่ะโอ้โห สุดๆค่ะก็ นั่งอยู่กับความหล่อของตัวเองนะคะเบื่อจริงๆไอ้ผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองหล่อนะคะก็นั่งรอโทรศัพท์นะคะยกโทรศัพท์ขึ้นมาดูมีข้อความไม่น่ามีข้อความไม่น่าเมื่อไหร่สาวจะแบบส่งข้อความมาแต่ก็ไม่มีข้อความรออยู่ทั้งวันก็ไม่มีข้อความนะคะโถ จริงๆเลยนะคะจริงๆเนี่ยโทรไปแบบเหมือนกับส่งข้อความไปถามก็ได้เนาะ unblock WeChat แล้วก็ส่งไปว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างหายเมาหรือยังเท่านี้นะคะเจิงซูอี้ของพวกเราก็จะรู้แล้วว่ายูมาส่งนางเมื่อคืนนี้แต่ดูสิ่งที่พระเอกของพวกเราทำสิคะ แล้วพระเอกนะคะพอรู้จากผู้ช่วยคนสนิทนะคะคุณเฉินนะก็ที่มีเพื่อนสนิทของนางเอกที่ทำงานด้วยกันนะโทรมาเล่าให้ฟังว่าอีหยางส่งของมาเอาใจจีบเจิงซูอี้ใหญ่เลยนะคะก็ทำให้ซือเหยียนนั้นก็หึงนะคะไหน้ำส้มแตกอีกแล้วจ้ารู้สึกหึงรู้สึกหงุดหงิดนะคะแต่การทำแบบนี้ผู้หญิงเขาจะรู้ไหมก็ไม่รู้ใช่ไหมคะจิตใจของตัวเองก็ไม่ผ่องใสนั่นแหละค่ะก็มีความรู้สึกว่าเขานั้นก็เป็นคนที่แบบจับตามองอี้หยางเหมือนกันนะสำหรับซือเหยียนนะคะแล้วก็เขาก็แบบอยากจะรู้ความเป็นไปเรื่องราวของเจิงซูอี้ด้วยแหละเอาง่ายๆค่ะก็เอาเป็นว่านะคะโอ้ยแต่ละซือเหยียนถ้าซือเหยียนเนาะเปิดขึ้นมานะคะคือเปิดช่องทางให้นางเอกของพวกเราติดต่อแล้วก็แสดงให้นางเอกของพวกเรารู้บ้างว่าเขาก็แคร์เหมือนกันนะกับความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะก็จะทำให้เรื่องราวมันก็จะง่ายขึ้นนะคะทีนี้เนาะเราได้เห็นตัวอย่างของตอนที่30ตอนต่อไปแล้วอ่ะก็จะเห็นว่าทางด้านของนางเอกของพวกเรานะคะแหมนิ้วค่ะนิ้วมันไปเผลอนะคะกดบล็อก WeChat นะคะของพระเอกของพวกเราไปอีกค่ะส่วนพระเอกของพวกเรานะคะ พอเปิดนะคะ Connect WeChat ไปแบบว่า unblock นะคะสาวไปแล้วก็กลายเป็นว่าเขาก็ส่งข้อความไปให้สาวไม่ได้ค่ะเพราะว่าสาวนั้นนิ้วบังเอิญไปบล็อกเข้านะคะก็กลายเป็นว่านี่มันเป็นเรื่องอะไรกันเนี่ยนี่แบบในวัยทำงานกันเนาะแบบ ก็ทำไมจะต้องให้เรื่องราวแค่โทรศัพท์แค่นี้มาเป็นอุปสรรคด้วยอ่ะไม่ค่อยเข้าใจบทละครเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ใกล้จะจบแล้วนะคะเรื่องนี้แล้วก็ ทุกครั้งที่มีฉากเข้าพระเข้านางที่แบบว่าดีแลนนะคะของพวกเรากับไปลูกของพวกเราได้อยู่ด้วยกันแล้วมันก็เป็นความปลื้มอกปลื้มใจนะคะแต่แล้วนะคะกำลังยิ้มอยู่ดีๆค่ะเปลี่ยนไปอีกแล้วเพื่อนๆค่ะไปเจอหน้ายายซันซานบ้างกวนจี้บ้างนะคะแล้วก็บางทีก็ตัดไปนู่นนะคะไปที่มหาวิทยาลัยนะคะไปดูท่านศาสตราจารย์อีโยนะคะอีโยกำลังแบบบรรยายอยู่นะคะตายตายเรากำลังอินค่ะเราอยากจะเห็นฉากของซือเหยียนกับทางเจิงซูอี้นะคะให้นานกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะคะซึ่งก็มันก็อ่ะไม่เป็นไรนะคะก็งงๆดีเหมือนกันค่ะแต่ก็ ทุกๆครั้งนะคะก็ยังมีความคาดหวังว่าเดี๋ยวเจิงซูอี้กับซือเหยียนจะต้องออกมานะคะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ช่วงนี้อึดอัดนิดนึงอ่ะจริงๆมันน่าจะคืนดีกันได้แล้วเรื่องราวมันก็จะได้ไปต่อเนาะเพราะว่าก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ยายฉุยอี้หลิงนะคะซึ่งเป็นแบบคู่แข่งของนางเอกของพวกเราคือนางเอกอ่ะไม่ได้แบบจะคิดว่าจะต้องมาแข่งกันเองในที่ทำงานหรอกแต่ว่ายายอี้หลิงนะคะเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาแทนที่จะไป จัดการนะคะงานของตัวเองให้มันดีขึ้นเนี่ยกลับพยายามที่จะมาแบบขัดแข้งขัดขาแล้วก็ทำให้เจิงซูอี้นั้นแบบว่าประสบวิกฤตปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะซึ่งลักษณะคนแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ดีจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวก็ใกล้จะเห็นจุดจบนะคะของนางแล้วล่ะค่ะเพราะว่านางนั้นนะคะมีความไม่รู้ไปเอาความมั่นหน้ามั่นใจมาจากไหนนะคะแล้วก็ความที่ไม่เป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าในบริษัทเดียวกันจริงๆแล้วมันต้องมีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงของการแข่งขันแต่ว่าการที่จะไปใส่ร้ายนะคะใส่ร้ายเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเนาะเดี๋ยวอี้หลิงนี่ก็ปล่อยข่าวไปทั่วเลยนะคะแล้วก็จริงๆด่านางเอกเนาะประมาณว่าโอ้ยนางเอกนี่ใช้วิธีลัดละซิเอาตัวเข้าไปแลกกับผู้บริหารเนาะจะได้แบบว่าได้ข่าวมาอะไรแบบนี้นะคะนางด่านางเอกของพวกเราทั้งที่นางเอกของพวกเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะเดี๋ยวตัวนางเอกนั่นแหละค่ะเดี๋ยวโดนดีแน่ๆนะคะนางนั้นในที่สุดแล้วด้วยความที่อยากจะทำให้คอลัมน์นะคะข่าวของตัวเองนั้นได้รับคำชมจากหัวหน้าบริษัทนะคะก็เลยเอาตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะเข้าไปแบบว่าพัวพันนะคะกับท่านผู้บริหารนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นใครนะคะใบให้นิดหนึ่งแซ่ซือเหมือนกัน <laughs> แซ่ซือเหมือนกันนะคะแหมแซ่ซือเหมือนกันในเรื่องเพื่อนๆก็คงจะเดาได้ก็ต้องเป็นพ่อของซือเหยียนพระเอกของพวกเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวจะไปถึงจุดไหนนะคะของตัวละครอี้หลิงค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ